สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็พูดถึงมีดไตรมาสปี หกสิบ ไว้ ซึ่งมีดไตรมาสปี หกสิบ เนี่ยณปัจจุบันก็ถือว่า มีค่านิยมเป็นอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะ มีมีดไตรมาสปีหกสิบเข้ามาให้เพื่อนๆได้ศึกษาอีกหนึ่งเล่มนะครับล่าสุดเลย และที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น มีดอันดับ หนึ่ง สอง สาม ณตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่อยากจะแนะนำซึ่งจะมีรุ่นใดบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่มีดไตรมาสปี หกสิบ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ นี่ก็คือมีดใบครูนะครับ ไตรมาสปี หกสิบ ใบขนาด ห้า นิ้วยาวรวมประมาณ สิบ นิ้วนะครับ ตอกลายยันครู ซึ่งเป็นยันครูตามตำราเก่าของหลวงปู่เทพสัตทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพสัตทะเลนั้น ท่านเป็นเจ้าตำรับมีดหมอนะครับ ท่านได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอเนี่ยมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ก่อนที่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จะถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่ออีกทีนะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้นี่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ หมายเลขสองสองนะครับเป็นเลขเบิ้ลด้วยนะครับ ต่อโค้ดไตรมาสปีศูนย์ชัดเจนแล้วก็โค้ดพัดในดอกบัวชัดเจนนะครับ เป็นมีดที่ออกวัดโดยตรงนะครับแต่ไม่ได้ต่อโค้ดวัดนะครับซึ่งปีหกสิบเนี่ยจะต่อโค้ดตัวพระแล้วก็โค้ดพัดลายเซ็น แต่มีดไตรมาสปีศูนย์ซึ่งเป็นมีดวัดแท้ๆนะครับ ออกจากวัดแท้ๆเลยนะครับ แต่กลับไม่ได้ตอก โค้ดของวัดนะครับ แต่ก็ถือว่าได้รับความนิยมเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับเล่มนี้นี่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ตรงการสร้าง เก้าสิบหก เล่มเท่านั้นนะครับสำหรับมีดห้านิ้วด้ามตัดแบบนี้ ที่กันมีดก็จะฝังตะกรุดทองเหลืองจานมือ นะครับซึ่งหลวงพ่อท่านจานลายมือของท่านแท้ๆนะครับ ใส่เข้าไปในกันมีดนะครับมาเล่มนี้ก็จะโผล่ออกมาแต่เล่มนี้นี่จะอยู่ลึกสักหน่อยนะครับแต่ก็มองเห็นนะครับ ว่ากันว่านะครับ มวลสารที่บรรจุอยู่ในกันมีดเนี่ย ถือว่าตรงตามตำราที่สุดเลยนะครับ สำหรับมีดไตรมาสปีศูนย์ ซึ่งเล่มนี้นี่ด้านและฝักทำจากไม้กระพี้เขาควาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นที่ที่พระอริยสงฆ์ ใช้ทำสังฆกรรมนะครับย่อมจะมีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ ไม้กระพี้เขาควายเนี่ย ถือว่าเป็นไม้ที่ หายากแล้วก็มีราคาแพงเป็นอันดับที่สามนะครับ ลายไม้จะมีความสวยงาม มากๆนะครับ เหมาะที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ หรูหรานะครับ ในงานนี้เราจะไม่ค่อยพบเจอไม้กระพี้เขาควายกันเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะหายาก นั่นเองนะครับ เหตุผลที่ทำให้มีดไตรมาสปีศูนย์ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง ก็มาจากลายตอกของมีดเนี่ยแหละครับเป็นลายตอกที่มาจากตำราเก่าหลวงปู่เทพสัตทะเล ซึ่งจะมีความสวยสดงดงามมากๆนะครับ ซึ่งในบรรดามีดวัดส่วนใหญ่แล้วก็จะมีลายมาตรฐานนะครับก็คือน่องสิงหน้าเกี้ยวจักรลายเสมาเต็มใบแล้วก็เสมาครึ่งใบ ส่วนลายยันครู จะ มีอยู่ในมีดวระที่สำคัญสำคัญต่างๆนะครับ ดังนั้นนี่ จึงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า มีดใบยันครูเนี่ย เป็นที่ต้องตาต้องใจนะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจของนักสะสมนะครับ ยันที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแล้วก็ตอกได้อย่างสวยงามเนี่ย จึงได้รับความนิยมเป็นระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งเล่มนี้นี่ก็ หมายเลขยี่สิบสองนะครับมีซองเดิมด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากจะได้มีดไตรมาสปีศูนย์ไว้ไปบูชานะครับก็ลองทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนอันดับสองนะตอนนี้นี่ ผมว่าน่าจะ เป็นมีดมหาการมากกว่านะครับ อันเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับ มีดยันครูมหาการปีหกสิบ ซึ่งตอนนี้นี่ค่านิยมเนี่ยแซงมีดเสาห้าปีหกสิบมาแล้วนะครับ ใบเนี่ยเป็นเหล็กช่อฟ้าโบสถ์เก่าอายุ หลายร้อยปีนะครับ ใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับตอกลายยันครู แล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ตอกโค้ดพัดลายเซ็น แล้วก็หมายเลขนะครับซึ่งเล่มนี้นี่หมายเลขสี่หนึ่ง จะรวมการสร้างเพียงหกสิบเล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่นำมาให้ชม เป็นกรณีศึกษานะครับเพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน ซึ่งมีดมหาการปีหกสิบเนี่ยมีความ สวยงามนะครับแล้วก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเนี่ยครับตะกรุดเงิน จานลายมือหลวงพ่อแท้นะครับเป็นตะกรุดเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บรรจุอยู่ในกันมีแบบนี้เลยนะครับ สร้างน้อยเพียงหกสิบเล่มนะครับ แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลังนะครับด้านและฝักทำจากไม้ กุฏิหลังเก่าหลวงพ่อนกหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ ดังนั้นนี่จึงมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับณตอนนี้นี่ผมยกให้มีดมหาการ เป็นรองแค่ไตรมาสปีศูนย์เท่านั้นนะครับ ส่วนขนาดปากกา สองจุดห้า นิ้ว ก็ยังอยู่นะครับเล่มนี้นี่ หมายเลขหนึ่งห้านะครับ สร้างหนึ่งร้อยเล่มนะครับ มีตะกรุดเงิน จานลายมือหลวงพ่อแท้นะครับด้านและฝักทำจาก ไม้กุฏิหลังเก่าหลวงพ่อนกหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลังเลยนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับมีดมหาการ ปีหกสิบใบเหล็กช่อฟ้าโบสถ์เก่าอายุหลายร้อยปีนะครับ ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนอันดับสามนะครับก็ต้องยกให้มีดเสาห้าปีหกศูนย์นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดเสาห้าปีหกศูนย์ใบขนาดห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับ ตอกลายน่องสิงและก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับ ด้านฝักทำจาก ไม้ สาราลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับซึ่งเป็นไม้ทูโทนด้วยนะครับเล่มนี้นะครับ มีรอยจานที่ฝักทั้งสองด้านนะครับซึ่งรอยจานแบบนี้นี่ก็ เป็นลายมือหลวงพ่อแท้ๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับมีความคลาสสิกนะครับ มีดเสาห้าปีศูนย์เนี่ย จะมีโค้ดประจำรุ่นนะครับก็คือโค้ด ตัวพระซึ่งเป็นคนละตัวกับมีด วัดปกตินะครับแล้วก็โค้ดสอห้านะครับ รุ่นนี้นี่ว่ากันว่ามวลสาร ตรงตามตำราที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับมีเสาห้าปีศูนย์เนี่ย ปลุกเสกเลิกเสาห้าปีศูนย์ซึ่งเป็นวันพญาวันนะครับตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนปีหกศูนย์ เป็นเลิกเสาห้าตัวผู้นะครับซึ่งนานๆทีจะมีครั้งนะครับ ดังนั้นนี่ท่านที่มองหาอยู่นะครับเป็นมีดหลักนะครับ ของวัดห้วยด้วน นะครับก็จะมีอยู่ถ้าหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับก็คือหนึ่งมีดไตรมาสสองมีดมหาการแล้วก็สามมีดเสาห้าปีศูนย์นะครับ ซึ่ง ขนาด สองจุดห้า นิ้วเล่มนี้นี่ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับสภาพสวย มากๆเลยนะครับสวยเก็บเก่าอย่างดีนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ นี่ครับขนาดปากกาสร้างเพียงหนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ ขนาดห้านิ้วเนี่ยสร้างเจ็ดสิบห้าเล่มนะครับ ถ้าที่มองหาอยู่ก็ทักษะมาได้นะครับ หรือจะเป็นเหรียญที่น่าใช้ที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ เหรียญหล่อเสาห้าปีศูนย์นะครับ เพจนี้ก็จะมีมาแบ่งปันด้วยกันทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ นี่นะครับเนื้ออัปปาก้าผสมเนื้อทองระฆัง นะครับ หล่อออกมาได้สวยงามนะครับทั้งสี่เหรียญเนี่ย ผมบอกเลยว่าจมูกโด่งสวยงาม นะครับเป็นเหรียญหล่อที่ หล่อได้เต็มมากๆนะครับ มินอยู่ในรายการประกวดแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้และเป็นรุ่นที่หายากด้วยนะครับแล้วก็สร้างก็น้อยนะครับเพียง หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะได้ของแท้ดูง่ายๆนะครับ ก็คือต้องแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามีไปศึกษาเนี่ย รับรองนะครับถ้าเดินเจอเนี่ยสามารถที่จะ ซื้อขายด้วยตัวท่านเองได้เลยนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญหล่อก็จริงนะครับแต่ตัวตัดเนี่ย เหมือนกัน นะครับเหมือนกันทั้งสี่เหรียญเลยนะครับมีตำหนิ รอยตัดนะครับ ซึ่งรอยตัดเนี่ยก็มาจากบล็อกนะครับซึ่ง มีตำหนินี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับอยากจะได้เหรียญเสาห้าปีศูนย์เลิกวันพญาวัน หรือเลิกเสาห้าตัวผู้ ไป ห้อยบูชาเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะครับผมมีมาแบ่งปัน สี่เหรียญเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลย ส่วนตัวผมผมเก็บไว้แล้วนะครับหนึ่งเหรียญ นะครับ ส่วนนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาล่าสุด จมูกโด่งสวยทุกเหรียญนะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยเขา เช่าเก็บตั้งแต่ปีหกสิบนะครับแล้วก็เก็บ ไว้อย่างดีนะครับดังนั้นในสภาพเหรียญเนี่ยถึงได้สวยงามมากๆนะครับ จมูกโด่งทุกเหรียญนะครับใครสนใจนะครับก็ทักถามมาได้นะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน